อะไรอ่ะ กูแกล้งอีก
สวัสดีครับทุกคน
มันแบบ เผื่อแล้วที่มันไม่พูดกับมัน พูดว่า
Hi Hi 何か好きกิจนี่จ้าอ่านนะ ก็จะหาย ผมจะบอกผมไปฟิตมาเพราะว่าผมอะไม่อยากงัดข้อแพ้โปรแล้วทุกคน อ่ะวันนี้เราเล่นอะไรนะที่เล่นไปงัดข้อแพ้ด้วยเลย <laughs> โอ๊ยเกือบลืม ขอได้เลย
<laughs>
ขอได้แล้ว
เกือบแล้ว โอ้ยกล้ามใหญ่มาก
สวัสดีครับพี่แอม Can you say love upload no no จ้า ไม่มีเสียงเหรอ Why
มีดิ Hi
Hi Hi แล้วก็กดทำแขนยักษ์ๆดิ Hi ทำไมแขนใหญ่จังอะ何が好き
เขาลืมดู
อะไรไปจ้า
เหงาไหมเนี่ย
อยากมีรถเป็นของตัวเอง ไปซื้อสิครับ
เฮ้ย
มีขายปะล่ะ Come to Brazil ไปบราซิลไหมปีนี้อัพรถ
ไปไหมล่ะไปเที่ยวไปเตะบอล
จุจ้าจ้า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 
พรุ่งนี้หนูสอบสู้ๆนะครับ
Can you say good luck please I have exam tomorrow.
Fighting เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ
อะไร
หรือว่าอะไรติดตรงที่นมเมื่อกี้
ไวเลส
ไม่ใช่ มันเป็นดวงเมื่อกี้
ไวเลส อยากดู EP 1แล้วจ้า
เฮ้ยทำไมต้องนั่งท่านั้นนะ
เหมือนนี้เหมือนเฮงนี่อุ๊ยดูดูนี่
ทำไมต้องนั่งท่านั้นนะ
ดูดิ ใจเต้น EP 1เหมือนเฮงเฮงเฮงเลยครับ ลองไปดู
เฮ้ย เกินไปเปล่า
Original Exact Cereal หรือบางรักซอย9ไปดูรอ อุ๊ยหนูน้องเขย่าเวเลยเหรอครับ มีก็ไม่บอกพี่อยากกินพี่หิวมากเมื่อกี้ขนมไปซองพี่หิว
เป็นไง
ช็อกโกแลต I'm so lonely น่าสงสารจังเลยอ่ะ O Brasil ama vocês.
มาบลอส
O Brasil ama vocês.
Hi from Mexico. ทุกคนผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ยังไง
I go to Thailand November and he placed a comment that in my heart. เป็นไง Hi.
รู้อายุ
Is it delicious? Yes. <coughs> มาส่งจะไว้สำนีลา ปลายฟ้า
ช่วยด้วยครับ
ให้เขาพา อุ้ย
เฮ้ยมีเสียงคอรัสคอรัสคอรัส
เป็นนักแสดงเราเองนะนักแสดง มุมนี้หล่อนะเขาว่า มุมนี้เหรอ มุมนี้หรือเปล่า
แฮกก็นี่จ้า
ทำไมชอบทำร้ายกันอ่ะ
อุ้ย น่ารักก็จัง
ทำไมชอบทำร้ายกันอ่ะ
น่ารักก็จัง
ฮะ ทำไมชอบทำร้ายกันทำไมต้องถ่ายมุมนี้
ไม่เอาไม่เอา อิ่มแล้วแต่จริงๆก็หิว finally
กินปะ เดี๋ยวปอกิน
มาสิว่ามาเลย ห่าวทิ้งอ่ะห่าวสมาทิ้งอ่ะ
อุ้ย ดูดิวันเดียว
กินได้ปะ
มันกินได้ แต่แค่น้ำตาลมันเยอะ
ฮ้องเพลงม่วนแท้ผู้บ่าว <coughs> อ่า ฮะเป็นลิงอ่ะ
ไม่มันกินไม่ได้แล้วตรงนี้ มันช้ำแล้ว
กินไม่ได้หรอกินได้ไหมหรอ
มันกินไม่ได้ตรงมันช้ำ
ต้าหู怎么样？ต้าหู最近怎么样？屋里怎么样？怎么这么这样？这么这样？这么这样什么意思？这么这样什么意思？
โอ้ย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 
มีสนามชายแดนอะไรด้วย วันนี้มี spoil หรือเปล่า
ทีมตาย จะบอยอ่ะ
จริงๆทันตาย แล้วไม่ใช่แค่ทันตายด้วยทันตแพทย์ เหยิน แต่อย่าลืมใครอยากดู EP 1 spoil นะฮะไปดูบางรักซอยเก้า เรา
เลยเหรอ
สุภาพบุรุษสุดซอย
สุดไหมล่ะ มันจะไปสุดที่ตรงไหน
MV พรุ่งนี้กี่โมงนะ
ฮะอ๋อเพลงใหม่ใช่ไหม ชื่อเพลงว่า
ฉันจะผิดก็ยังรักไม่เข้าใจ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ใครร้อง
หยุด อุ้ย
หยุดรัก
ที่มันผิดิ
ที่มันผ ด อยู่ชี
มีความ
หยุดความคิดจะเดินต่อไป
คิดจะเดินต่อไปไม่อยากให้
อย่าอยากให้
รัก
ไม่อยากให้รักของเราทำร้ายใครอยู่
ทำไมอ่ะ
ฮะ จำผิดไง
เมื่อไหร่เราจะได้หยุดตอนเนี้ย ตรงนี้หนาวมากทุกคนผมบอกเลย ตรงนี้ประมาณ18องศา
ไม่ใช่ด้วยซ้ำ16
16จริงด้วย โอ้โหพี่ อึมมากตอนเนี้ย
อย่าไอคลิปไอ TikTok ล่าสุดมันลอยขึ้นมา ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นนะ แล้วจะ act เพื่อ รักที่มันผิด
Big muscle
หยุดความคิดจะเดินต่อไป
น้ำหนักผมขึ้นนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าขึ้นจากกล้ามหรือว่าขึ้นจากขนม
ไม่อยากให้ รักของเราทำร้ายใคร
Spoilers. Tell me you love me. Let me see my comment.
หุย
I won't say love.
นี่คือกินคนเดียววะเนี่ย
อ่ะพี่ยังไม่ได้กินเลยเอามากินก่อน
มันหมดแล้วปะเนี่ยหมดแล้ว
แล้ว
ขยะ
เคยกินมาว่าที่มันต้องเขย่าอ่ะ
เคยที่มันให้นั่งเขย่าให้มันเป็นบอลเป็นบอล
พี่ เอาไปผูกกับพัดลมอุ้ยแต่ว่าไม่ได้เขาไม่ได้จ้างเรา
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเขาจ้างเราพี่จะกินเช้ากินเย็นเลยแหละ
เป็นบอลอ่ะ
Hi from Indonesia. Hello.
ขนมอันนึงนะที่สมัยเด็กช่วงหนึ่งที่เราต้องทำให้มัน
Happy birthday to you เอามาเลย
เฮ้ยโอ้โหอันนี้ชอบมาก
พี่ฉีกให้หน่อยดิ
อันนี้ชอบมาก
พี่ฉีกให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคนรู้ว่าเป็นอะไร
ชอบ
ไม่เอาแค่เอามาแค่ชิ้นเลย
ผมชอบมากแต่พอแล้วหมดโควต้า เมื่อก่อนผมต้องกินนะตอนผมอ่านหนังสืออะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กินไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ใส่ฟันอยู่
ไม่ใส่โกหกหนึ่งสอง
ใส่ฟันอยู่
พี่เดียวให้ เอานี่เอาไปนี่มา
อุ้ยไม่เอาไม่เป็นไรเอาเลย
ผมอะตอนนี้เป็นร้อนในนะแต่ว่าก็ยังอยากกินขนม
กลัวอะ
ง่วงมัน
เฮ้ย น้องจะเข้ามาเห็นแล้ว
อุ้ยเอาน้องเข้ามาเร็ว
เอ้ยอย่าเลย อย่าเลยอย่าเลย
นวล
ง่วงอะ หลับรอละ
หลับระวังนะ หลับดิ หลับดิ
วันนี้พี่ผมเห็นพี่หลับนะ
พี่หลับตอนไหน
คอตั้งอยู่ หลับระหว่างรอเนี่ยหลับคอ
อะไรหลับไปดิไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก หลับไปดิหนึ่งสองสาม หลับ หลับ หลับดิ ไม่หลับวะคอมันแข็ง
ไหนมาสอนร้องเพลงใหม่หน่อยเร็ว หยุด
<coughs> ไม่ใช่ พี่ได้ reference เป็นพี่เอจิรากรมา
หยุด
<coughs> นี่ ความจริงก็รู้เราสองคนไม่ควรรักกัน เจอกันช้าเกินไป ซ้ำไม่ห้ามใจ
ไม่ห้ามใจ อะไรเนี่ย
พี่อินทนนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เหมือนพี่เบิร์ดจริงเหรอเหมือนพี่เบิร์ดเหรอ
เหมือนนะ
เพลงเสียง
เสียง
ฮัลโหลอาร์เจนตินา
inter fan ในดูใน IG เยอะเหมือนกันเนาะ
อะไรนะ เยอะ
inter fan
inter fan นะ 5,000 คนแล้วคนไทย400ดูถูกคนไทยหรือเปล่าคนไทย 5,000 คน inter fan 400ก็ไม่มีภาษาไทยเลยเนี่ยคนไทยเขาเก็บเยอะเขาไม่พิมพ์ไงเขาดูเฉย
ไม่ ดู
Hi from Spain hello เพราะว่ารู้เลยไหมเพราะว่าคนไทยเขาฟังเรารู้เรื่อง
โอ้ย โอ้ย เป่า
โอ้
เป่าปอยเป่าเป่า
อนาคตนี่หมายถึงชาติหน้าหรือเปล่าหนู พามหยอก Hello Philippines อ๋อแฟนเหมือนหน้าเหมือนแฟนอนาคตหนูเลยอนาคตนี่คือชาติหน้า
ไปแกล้งเขา นิสัยไม่ดี เฮ้ย
อะไรมันอุ้ยไม่ได้น้องขาเนี่ย
พี่จะเอ้ยดูดิ
พี่ให้ดูกล้ามพี่ ตอนนี้ตัวบาดเจ็บไปหมดเลยครับทุกคนผมเจ็บแขนมีแต่แผล ขับรถทำร้ายผม เฮ้ยมาทำไมวะวิลเลียมไอคิมนี่ไอคิมมาเตะบอลกับรถเปล่า ได้ข่าวว่าเก่งได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ ได้ข่าวว่าเก่งได้ข่าวว่าเจ๋งมาเตะกับพี่ไหม
มาสิมาสิมาสิ
มาไหม
มาสิมาสิ
วิลเลียมได้ข่าวว่าเก่งได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ มาเล่นละครด้วยกันไหมล่ะชื่อละครว่า ไอ้หลังตายแน่
ทำไมต้องไอ้หลังไปแน่
ไอ้หลังไง
โอ้ยตาย
วิลเลียม คือหน้าฝรั่ง และชื่อวิลเลียมอ่ะคิดดู
วิลเลียม
จะไม่ฝรั่งได้ไง คุณช่วยทำหัวใจด้วยมือของคุณได้ไหม อ่ะ ทำหัวใจด้วยมือของไม่ใช่ อย่างนี้ จะเอาพอพี่คิดมุกไม่ออก <coughs> ปาโน <coughs> โอกิริวนาลี Tinig Abamayo sa lilig, nakakabaliw umalaba sa iyong bibig. Ala kong uto-uto na ko, ala kong namarupo, tao lang din na mapayo. เริ่มไม่ใช่เริ่มเป็นบทสวดแล้วอาลาซาลามาลากิราโกเนราบิอาริตาปูอิปิโซ <laughs> อลัมกุนไซนาบูมิตา นาบูราโกเต็มเน็ตมาดูเขารักกันเดี๋ยวนี้วิลเลียมเราดูเสพพี่ว่าเราเสพเราอะเสพอินเทอร์เน็ตเยอะเกินไป เอาคำพูดมาจากอินเทอร์เน็ตหมด
อุ้ยน้อง
<coughs> Paano naman ako nahuglog na sa'yo สยามอมาพอดีเลย สินชาวกลับบ้าน มาลาปาลาโก พักผ่อนกันเยอะๆนะ ใช่เหรอฟู You drive car looks dangerous. Can you drive carefully? ฮะ How I drive car look dangerous? No, I drive car
When
when I drive car so good นะ You can ask everyone นะ我打车了很好你知道吗大家红图
เจอ
เชิญพี่พีพี่ทันแล้ว เฮ้ย อะไรหนูจะปิดอะไรอะเราก็เอาเขาไปเข้ากองด้วยสิ
เออเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศครับ
ไปดูบรรยากาศตอนถ่าย ฉากที่ทันตายเนี่ย中文学的怎么样？怎么样？学得很好。
อ้าวนี่ค่ะไม่ได้แล้ว
อุ้ยน้องว่าเอาน้อง
ลูกเอ้ยน่าสงสารจังเลย
ให้มันเขา เนี่ยไปดูพาไปดูหมาดีกว่า หนึ่งมาเร็ว ไหนดูหมาด้วย
ขาวลูกไง นี่ใครเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะแล้วมันดำไหมเนี่ยไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อย่านะอย่านะ
มันดำมาลูก ดำมาลูกเต้นหลัง
ดู
1 2ชะชะชะ1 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 2ชะชะชะ
เอาเอา
ชิบหายแล้ว บ๊ายบายนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ชุด บายนะครับ Good luck everyone. ไปก่อนนะครับ
ไปเถอะฮะไปให้กำลังใจคุณทันกันเถอะ
บาย
อ้าว